ข้อห้ามสำหรับบูชาพญาครุฑ อานิสงส์ของการบูชาพญาครุฑนั้น มีคุณถึงแปดประการ ได้แก่ หนึ่ง เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ สอง ลบล้างอาถรรพ์คุณไสยต่างๆ รวมทั้งภูตผีปีศาจไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะเกรงกลัวอิทธิฤทธิ์ สาม เป็นสื่อนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงาน ยศถาบรรดาศักดิ์ สี่ ป้องกันภัยอันตราย ห้า เมตตามหานิยม หก นำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข เจ็ด ค้าขายดีมีโชคลาภ และ แปด สัตว์ร้ายอสรพิษไม่กล้าเข้าใกล้ ปัจจุบันมีหลายท่านบูชาพญาครุฑแล้วเจริญรุ่งเรือง จะเห็นได้ว่าวัดที่มีรูปบูชาพญาครุฑจะมีผู้มีจิตศรัทธาเข้าไปบูชาและแก้บนไม่ขาดสาย สำหรับข้อห้ามในการบูชาพญาครุฑนั้น มีถามเข้ามามากมาย เพราะหลายคนที่เกิดปีงูต่างกังวล กลัวองค์พญาครุฑจะไม่คุ้มครอง แต่เกจิอาจารย์และผู้รู้ทั้งหลายต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ว่าจะเกิดปีอะไร จะปีงูเล็กหรืองูใหญ่ ล้วนสามารถบูชาพญาครุฑได้ทั้งสิ้น การบูชาพญาครุฑไม่มีข้อห้ามใดๆ ขอเพียงตั้งมั่นทำดี กตัญญูต่อบิดามารดา เพราะพญาครุฑมีความกตัญญูอย่างยิ่ง ถึงแม้จะไม่มีข้อห้ามใดในการบูชาพญาครุฑ แต่ขอแนะนำว่า เวลาถวายของควรงดของคาวบุหรี่และเหล้า ควรเป็นธัญพืชและน้ำเปล่า สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทอง องค์พญาครุฑคุ้มครอง และอำนวยโชคอำนวยชัย สวัสดี